มาทักทายกันดีกว่า สวัสดีครับทุกคน มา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  วันนี้วันวาเลนไทน์ Happy Valentine Day นะครับ ไหนซิวันนี้เป็นยังไง มีใครมีคนคู่ใจอยู่ด้วยกันหรือยัง หรือว่าถ้ายังไม่มีก็ มีเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวก็อยากจะชวนทุกคนมาดู ก็เลยมีไลฟ์ นิดหน่อย เพราะว่า
อืม
วันนี้ก็แอบเหงา
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันหล่อเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ้าวนี่ไง
โอ้โห
โอ้โห
อื
นี่ก็เกินไป
มคุณแบบ ผมนี่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลยฮะเพราะว่าคุณแบบ
อะไรเนี่ย
หล่อเกินอ่ะ
โอ้โห
อืม
เราก็เกินไป
ฟิลเตอร์นี้ก็ได้
นะโอ้วันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเรามากันแค่สองคนเนาะจริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ
ประมาณกี่คนฮะ
ว
ครบแก๊ง
ันนี้เรามาครบแก๊ง
ครบแก๊งเพื่อนนาย
แต่ว่าแก๊งเราอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
แก๊งเราอยู่ไหนก่อน แก๊งเราจะเข้าได้ไหมก่อน นี่
เคยมีประวัติมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห โอ้ยสุดยอดเลยเพื่อน
เฮ้ย โอ้โชว์รถด้วย
ผมยังไม่ถึงบ้านเลยอ่ะ
ยังไม่ถึง
มันใส่ฟิลเตอร์ไงเนี่ย
บ้าน
ยังไม่ ถึงบ้านรถติดใช่
อืม
โหโคตรติดเลย
ไหมวันนี้
อืมอืม
ใช่วันนี้โคตรติดเลยเนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
ตอนแรกขับมาจากจุฬาเรียนเสร็จตั้งแต่ บ่ายสองครึ่ง แล้วก็กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ชั่วโมงครึ่งอะ
อืม รถติดอ่ะวันเนี้ย
นะขาดคนสุดท้ายขาด
ชิมอนชิมอน
member คนสุดท้าย
มัน AC
ชิมอน AC พี่ชิมอน AC อยู่ไหนจ๊ะ
คือผมไปตัดผมมาเหมือนความรู้สึกมันไม่ได้ตัดผมเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เนาะ คุณว่า
ทำไมความ
ผมยังยาวอยู่ปะล่ะ
รู้สึกมันยังไง
เออ
เอาวันนี้มันวาเลนไทน์อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้รู้สึกไง
เออแล้วผมยาวมัดใจได้ยังอะ
โอ้
<laughs>
นี่กูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
มัดใจ เดี๋ยวดูว่าคืนนี้ปาล์มจะมัดใจหนึ่งเดียวได้หรือเปล่า
อืม
พี่ชิมอนจอยไม่ได้พี่ชิมอน unable to join นะ
จะมาอะไรว่าจุด น้อย
จะบอกว่าจะโดนปัญหานี้อีกแล้ว
อืม แต่วันนี้จริงๆแล้วโอกาสดีนะวันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นวันที่เพื่อนนาย EP 10 ละออนด้วยโหสุดยอด พอดีเป๊ะ
ให้ดันพอดีเป๊ะเลย
เป็นแบบว่าวันที่โรแมนติกจริง
อ่ะงั้น ระหว่างนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าคุยเรื่องเพื่อนใน EP 10ก่อนดีกว่ามันยังไง
ๆยังไงจ๊ะ อืมได้ ยังไง
คืนนี้มี hashtag never let me go EP 10 มันยังไงคุณปอนฮะ
โอ้โหจริงๆแล้วคือ อย่างที่ทุกคนดูไปนะครับว่า EP 9ก็คือแบบว่ามันก็จะคือมันโรแมนติกก่อนใช่ไหมแล้วมันก็จะไปแบบว่าดราม่ามากๆอะไรเงี้ยเออเราก็อยากจะบอกว่า คือผมก็กลัวผมจะหลุด spoil นะแต่ก็ EP นี้อย่างน้อย ผมจะบอกว่าทุกคนก็ยังจะได้แบบลิ้มรสความโรแมนติกอยู่ฮะ ประมาณนี้แล้วกันเพราะเดี๋ยวผมกลัวผมพูดเยอะกว่านี้ผมจะเผลอเล่าออกมามันเกิดอะไรขึ้น
อ่าโอเคแล้วพี่เพิร์ดอ่ะ
ผมว่ามันตอนเนี้ย
ของฝั่งคุณเป็นไง EP 10
มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทั้งตัวละครของ ชอปเปอร์เบนแล้วก็หนึ่งเดียวกับปาล์มด้วยครับ
อืมอืมอืม
ด้วยหนึ่งเดียวเนี่ยกลับมาคุมกิจการแล้วใช่ไหมมันก็จะมาเข้มข้นในส่วนบริษัทและ ที่คุณต้องไปสู้กับพ่อของผม น่าดูมาก
อืมสู้แบบเต็ม
อยากดูมากเลย
เฮ้ย
ตัว
แบบคุณปะทะกันระหว่างคุณกับพ่อผมเนี่ย
อยากดูไหม อืม
สู้แบบเปิดเผยสู้แบบเปิดเผย แล้ววันนี้วัน Valentine's Day อ่ะจะมีแบบ moment หวานๆเพื่อเฮ้ยไม่ใช่เพื่อชิมอนเป็นชอป
ให้ดูดี
เฮ้ย
เปอร์นะ
กว่าต้องรอดูอ่ะ
หรือว่าเราจะ หรือจะมี moment ของเพื่อชิมอนด้วย
ของคู่คุณดีกว่า คู่คุณนี่ไงเนี่ย
โอ้มัน คู่ผมมันชัดเจนอยู่แล้วฮะในเรื่องอะมันชัดเจนอยู่แล้ว
นะ
เออ
ชัดเจน ว่าหนึ่งเดียวหนีออกมาจากป้ามานะ
ชัดเจนว่าคืนนี้อาจจะตับพังกันอีกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ตับพังไหมคืนนี้คุณดู
ต้องดูอ่ะต้องรอดูนะ
อ่า
แล้วคุณภูวินคุณว่าไงคืนนี้ตับพังว่า
คืนนี้ไม่รู้อาจจะตับพังก็ได้หรืออาจจะยิ้มกุ้มกิ่มก็ได้วันนี้วันวาเลนไทน์
เออหวังว่าซีรีส์คงจะไม่แกล้งคนดูหรอกนะถูกไหมล่ะ
ไปได้
ไปได้สองทาง
สองทางไปได้สองทาง ชิมอนนี่เข้าไม่ได้จริงๆหรอ เห็นขึ้นหลายรอบแล้วชิมอนนี่พี่ชิมอนเข้าไม่ได้ ต้องไงเนี่ย
ใช่ มีคนบอกว่าหนึ่งเดียวหล่อเชียวเออ
ยังไง
เฮ้ยเออภูวินนายมันหล่อว่ะ
ต่อ
อะไร
สุดแล้วคนนี้
อะงงๆแปลกๆอยู่ๆก็ชมกันเฉย
ที่สุดแล้วคนเนี้ย ผมตามไม่ทันแล้วครับ คาโคอี้เลยคาโคอี้คาโคอี้
ตามไม่ทันเลยเหรอเฮ้ย เราอย่าพึ่ง
อ่า
สิเราค่อยๆกันสิ อ่ะงั้นระหว่างรอพี่ชิมอนจริงๆแล้ว เราไม่ได้มีแค่เพื่อนาย EP
ใช่ครับ
10เนาะเรายังมีเพื่อนาย EP 12อีกด้วยถูกไหม
อ่ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาดู
มันยังไง
เพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว Final EP กันนะครับตอนนี้ก็บัตรเหลือไม่มากแล้วเนาะก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผม อย่างน้อยก็คือมาดูพวกเราก็ได้อะรับรองว่า ใครที่แบบว่าอยากจะแบบ ไม่อยากกรี๊ดคนเดียวหรือไม่อยากฟินคนเดียวหรือไม่อยากเสียใจคนเดียวก็มาดูพวกเรานะฮะ
ผมก็แอบเห็นใน Twitter ด้วยว่ามีคนบอกว่าแบบเอ้ยอยากจะไป make friend ใน fan meet หรือแบบหาเพื่อนไปดู
อืม
fan meet ด้วยกัน
ผมว่าพลาดไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ยใครที่ยังไม่มีบัตรนะต้องไปกด ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อ่าใช่
ต้องไปตำแล้ว
ตอนนี้เลย
ใครที่ไทยมีที่เจอนะกดตอนนี้ได้เลยนะ
ใช่ครับผมก็ จัดที่ True Icon Hall นะครับผมไอคอนสยามนะฮะวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ
และนอกจากมีเพื่อนาย EP 12 เสร็จปุ๊บก็ยังมีมินิโชว์จากพวกเราทั้ง4คนด้วยนะครับ
นินเน่
ขาด member ที่4 <laughs> member ที่4เข้าไม่ได้ member ที่4 เป็นอะไรอ่ะ
ในวันที่สี่น่าจะมีปัญหาอินเทอร์เน็ตหรือเปล่ามันที่ผมชอบเป็นอ่ะ
มา
จริงแล้วเราดวงไอ้นี่กัน
แล้ว
เฮ้ยจอยแล้ว
เหมือนเฮ้ย ได้แล้ว
งงอยู่นาน
กว่าจะมา
ได้แล้ว
มากปุ่มไหนวะปุ่มไหนกดวะ
โอ้กว่าจะได้ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นพี่มันยังไง
เขา feel เดียวกับผมครั้งที่แล้วเลย
หาปุ่มจ
เออ feel เดียวกัน
ครั้งที่แล้วผมก็เข้าไม่ได้
อยไม่เจอ
เดียวกัน
อืม
แต่นี่เข้าได้แล้วนี่เข้าได้แล้วอ่ะ พูดถึงไงนี่หน่อยพูดถึง
เป็นชอปเปอร์
เบนชอปเปอร์ใน EP 10หน่อยคืนนี้ยังไง
ผมพูดไปแล้วให้พี่ชิพูดบ้าง
พูดอะไรวะเพิร์ท
อืม
โยนไหม
<laughs> ยังไง
อืมอืม
พี่มอนเฟิร์สไอ้
อืม
EP นี้เหมือนว่าจะเป็นการเคลียร์ใจแล้วก็ไปถึงว่า
เบนชอปเปอร์ EP นี้
หาความรู้สึกของตัวเองมากกว่าใน EP นี้
อืม
อืม
แบบพยายามเคลียร์ความรู้สึกพยายามเคลียร์ใจตัวเองว่า
อืม อืม อืม
มันเป็นยังไงต้องไปดูต่อครับผมไม่งั้นเดี๋ยว spoil ละ
นี่ อืม
อืม อ่ะเนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
อ่ะยังไง
ขอให้มีกิจกรรมอะไรนิดๆหน่อยๆละกันขอเป็นแบบทั้งสี่คนเนี่ยโพสท่าสำหรับแฟนคลับแล้วก็ให้เขาไปแคปลง Twitter กันหน่อย
นั่น แหละโอ้โหพิธีกรภูวินว่ะ สุดยอด MC ภูวิน
เอาก็ วันนี้ ไม่มีคนมา take เราก็ต้องเป็นคนนำชาร์จเราต้องเป็นคน
นี่สุดยอดเลยเดี๋ยวผมจัดให้
take charge แล้วปากเป็นไรพี่ชิมอน
เฮ้ยเพิ่งเห็น
ปากเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่แคปไม่แคปแป๊บนึง
แคปนะอันนั้นแคปนะ งั้นมาแคปด้วยกันมา หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะ แล้ว เนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยอยากรู้หน่อยว่า ถ้าเป็นปาล์มกับหนึ่งเดียวกับเบนชอปเปอร์เนี่ย จะให้ ดอกกุหลาบหรือจะให้ดอกไม้อะไรให้กัน
อืม
ใครก่อนใครก่อน
และกัน รู้สึกว่ามีแบบดอกไม้อะไรในใจไหมที่เข้ากับคู่ของตัวเอง
ถ้าเป็นผมเหรอฮะเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นปาล์มเหรอฮะก็
อืม
ถ้าปาล์มให้ดอกไม้หนึ่งเดียวใช่ไหมครับ ผมว่าปาล์มนะจะให้ดอกกุหลาบหนึ่งในดอกกุหลาบสีแดง
อืม ใช่
อันเดียวเลยครับผมอ่าก็คืออะไรแล้วก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงแบบไม่ให้แบบเป็นช่อแหละเพราะผมรู้สึกว่าปาเป็นคนแบบ
อืม
เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนโรแมนติกฮะแล้วก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวเพราะฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่าดอกไม้ที่เขาให้อ่ะมันก็จะต้องเป็นดอกไม้แค่หนึ่งเดียวนะฮะ เอ้ย
อุ้ย ให้อันเดียวให้หนึ่งเดียว แต่นี่รู้สึกว่าถ้าหนึ่งเดียวให้หนึ่งเดียวจะไม่ได้
แล้วให้เป็นยังไง
อืม
อืม
ให้เป็นดอกไม้ธรรมดาหนึ่งเดียวจะให้เป็นช่อเงิน
เชโต
อืม
ว้าว
รวยไง
เดี๋ยวเขาเป็นสายเปย์จะสมชื่อจริงๆเลย
รวยไงมีตังค์ไงให้เป็นช่อเงิน แล้วถ้าเพิร์ธให้ชิมอนเนี่ยจะให้อะไรโอ้ไม่ใช่เบนชอปเปอร์
เป็นชอปเปอร์ฮะ ดอกไม้ผมว่าธรรมดาเกินไป
เบนชอปเปอร์เบนชอปเปอร์
สำหรับผมนะ ผมว่าดอกไม้มันธรรมดาเกินไป
ใครอ่ะ
แล้วให้อะไรครับ
เออต้อง
ผมให้
ให้อะไรต้องให้อะไร
ถังดับเพลิงแล้วกัน
โอ้ทางนั้น
ฮะ
ไปอ่ะ
เพราะว่า
โอ้โห
ความรักของชอปเปอร์กับเบนเนี่ยกำลังรุ่มร้อน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
วู้
ก็ต้องไปดับกันหน่อย
โอ้โห
ถังดับเพลิง
เขากำลังจะเคลียร์ใจกัน
อืม
เดี๋ยว
มันร้อนแรงอยู่มันร้อนแรงอยู่
มันร้อนแรงอยู่ช่วงนี้
อืม
โอเครถ
เบน
ฮะ
ชอปเปอร์ล่ะจะให้อะไรเบน
เบนให้ชอปเปอร์
เบนหรือชอปเปอร์
เออ
เออ
เมื่อกี้บอกว่าให้ถังดับเพลิงเพราะว่ามันเล่าร้อนรุ่มร้อนใช่ไหม
อืม
ถ้างั้นให้ไปเชื้อเพลิงมาเลยแล้วกัน
โอ้โหเชื้อเพลิงมา
ชอบความอลังการ
นี่
โอ้โห
ให้มันร้อน กว่านี้เล่าร้อนไปเลย
ให้มันร้อนกว่า นี้อีกอะ
นี่ล้อเลยไฟลุก
เป็นชอปเปอร์ ไปอีก
เอ้ยแต่ เราไม่ควรเล่นกับไฟนะมันร้อนๆมันไม่ดีนะ
ก็ กลัวที่ไหน
<laughs> แต่ว่า คุณเพิร์นี่เขาร้อนเป็นไฟแล้วเนี่ยแล้วเอ้ยเขาลุกเป็นไฟแล้วเนี่ยแล้วคุณปอนเขาเป็นสายฟ้าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ชีโร่
แล้วนอกจากดอกไม้อะถ้าเป็นสถานที่อะคิดว่าแบบ ปาล์มจะพาหนึ่งเดียวไปเดทที่ไหนเบนชอปเปอร์จะพากันไปเดทที่ไหนนะ
อืม ปาล์มจะพาหนึ่งเดียวไปเดทที่ไหนล่ะครับ จริงๆในซีรีส์ก็มีบอกกันนะว่าเขาจะพาไปที่ไหนแต่ว่าผมขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเพราะว่าผมคือปาล์มใช่ไหม ผมน่าจะพา
อืม
อ่าเป็น
ปาล์มหรือปอน
ใครเล่นเป็นปาล์มนะครับก็คนนั้นแหละนะฮะ อืม
อืม
ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะพา
จะพาไปที่ไหนจะพาไปที่ไหน
หนึ่งเดียว ไปต่างประเทศฮะ ถึงแม้ว่า ปาล์มอาจจะยังไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นในเรื่องถูกไหมครับแต่รู้สึกว่าในอนาคตอะถ้าเกิดปาล์มแบบตั้งใจทำงานแล้วก็สามารถ
โอ้โห
ดูแลโฮสเทลแม่แมปได้ดีนะฮะก็รู้สึกว่า เขาก็น่าจะพาหนึ่งเดียวไปที่ที่โรแมนติกต่างประเทศแน่นอนนะฮะ
แต่นี่ว่า นี่อยากจะพาไปสวนเบญ
เฮ้ย ส่วนเบนด้วย
สวนเบญรู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบที่ที่สวยที่ที่ชอบก็เลยอยากจะพาไป
เออ ก็คือข้าม multiverse เป็นชีวิตจริงแล้วจากในซีรีส์ที่อยู่แบบว่าในทะเลอะไรอย่างงี้ข้ามเป็น multiverse ในชีวิตจริงเนี่ยไปสวนเบญเลย เออ
เอาเป็นสิ่งน่ารัก
ก็คือว่าคุณภูวินคุณไปเดินสวนเบญมา
น่ารักในสวนไง
ออกกำลังกายตอนเช้าอะไรเงี้ยแล้วคุณแบบว่ารู้สึกมันโรแมนติกเลยอยากจะพาปาไปเลยเหรอ หรือเป็นยังไง
ก็อาจจะมั้งไม่รู้สินะมันยังไงก็ไม่รู้ แล้วข้างล่างล่ะข้างล่างล่ะเบนชอปเปอร์จะพาไปไหน
เอาใครก่อนชอปเปอร์ก่อนไหม
อ่ะ
ถ้าชอปเปอร์ชวนเบนนี่ น่าจะชวนไปคอนโด
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขาชวน
โอ้
เขาชวนไปอยู่ด้วยกันอยู่
อ๋อ
จะไปทำอะไร
ไปอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะ
อ๋อเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วย
เออ
อ๋อ
กัน
ไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันแน่นะ
ใช่ครับ
เสียงเบาเลย
ฮะ
พูดเสียงเบาเลยเมื่อกี้
ถ้าเบนพาชอปเปอร์ไปนะจะพาไป ห้องซ้อมดนตรีแล้วกัน
ต้องซ้อมดนต
เพราะว่า
อืม
รี
ในเรื่องคือเบนเป็นประธานชมรมดนตรีไงแล้วดูแล้วเอ้ยชอปเปอร์มันก็น่าจะมีแววเล่นกีตาร์เป็นเล่นกีตาร์เก่งแหละก็น่าจะชวนไป
อ๋อใช่มุกเดียวกับทำที่หนึ่ง
ฮะ
ที่ทำกันหนึ่งเดียวอะนะ
ไม่ใช่ เออ ใครเล่นเป็นเบนล่ะ
อืม
อืม เปล่าหมายถึงว่าใช้มุกเดียวกันที่แบบเหมือนกับว่าพอหนึ่งเดียวเล่นเปียโนอยู่แล้วก็เข้าไปนั่งข้างอันนี้ไงก็ ชอปเปอร์เขาก็นั่งเล่นกีตาร์อยู่แล้วเบนก็ไปนั่งข้างอย่างเงี้ยใช้มุกเดียวกันเปล่า
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวซ้
ไม่ พูดดีกว่าแต่ซ้
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าเนาะแต่ว่าคืนนี้ EP 10เขาจะพาใครไปที่ไหนกันยังไงก็
ำใช่แล้วครับผม
ำผมนี่อยากดูไม่ไหวเลย
ต้องรอดูกันใช่ไหม
EP 10
ใช่ดู กันที่ไหนนะ
ฮะ
ดูกันทางไหนนะ
ผมดูในโทรศัพท์
ผมก็ดูในผมดูทางทีวีครับ
มันต้องเปิดยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิมันต้องเปิดช่องทางไหนเวลากี่โมงอะไร
ไม่มีใครแก้เลยอ่ะยาวไป
อ่า
ยังไง
เลย
ยาวยาวยาวก็นะครับผมเพื่อนนายแค่เนี่ย EP 10นะครับทุกคนสามารถดูได้ทางช่อง GMM 25นะครับผมเวลา สองทุ่มครึ่ง ครับแล้วก็สามารถดูทาง YouTube Live Stream ได้เหมือนกันนะฮะพร้อมกันทั่วโลกเลย
ครับก็คือ
ใช
คืนนี้แล้วนี่เอง
่
ใช่แล้วก็ EP 12นะครับผมก็ บัตรแฟน บัตร Never Let Me Go Final EP Fan Meeting ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะมาเจอพวกเรา เราก็มาทำกิจกรรมกับพวกเราเนี่ยก็
อือฮึ
ซื้อบัตรกันได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ วันนี้เลยแล้วก็ไปเจอกันวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับผมซึ่งก็จะมี หลายๆ activity ให้ทำเลย ทั้งมีสุ่มโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นพวกเรา
อืม อืม อืม
คนหน้างานนะครับผมแล้วก็ได้
ไอ้
Never Let Me Go Memorable Notebook กลับบ้านไปด้วยครับผมแล้วก็มีโชว์มินิโชว์สุด
ครับผม
Exclusive จากพวกเรา4คนนะครับผม ก็ใครว่างก็มาเจอกันได้นะครับ
ครับผม ผมอยากดูตอนจบกับทุกๆคนมากเลย
มีอะไรจะส่งทิ้งท้ายทุกคนไหม
ผมอยากจะดูตอนจบกับทุกๆคนมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่า คือถ้าคือทุกคนรู้สึกว่า EP 5มันโหดแล้ว EP 9มัน Impact แล้วผมบอกว่า EP 12คือแบบว่า ที่สุดเลยฮะผมอยากให้ทุกคนได้แบบมาดูด้วยกันมาแบบว่ามาร่วมลุ้นด้วยกันดีกว่าว่าแบบตอนจบมันจะเป็นยังไงแล้วแบบว่ามันจะเป็นทิศทางไหนต่อเพื่อต่อยอดไป Our Sky 2นะฮะก็อยากจะให้ทุกคนมาดูด้วยกันเยอะๆนะครับผม EP 12
ครับผมก็
แล้ว
อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันนะครับ
ฝั่งเบนชอปเปอร์
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นความทรงจำที่ดีนะครับ ในงานนี้ เป็นงานส่งท้ายของเรา
ครับผม
นะฮะ อยากเจอทุกคนมากครับ
สุดยอดเลยเพื่อน สุดยอดเลย
ครับผมก็อยากเจอทุกคนจริงๆเพราะว่านอกจากที่แบบมาเจอพวกเราแล้วนอกจากมาได้เจอพวกเราได้ดูด้วยกันได้รู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไงจะเศร้าจะสุขจะทุกข์หรืออะไรมันก็อยู่ด้วยกันใช่ไหม
แล้วพี่ชิ
อืม
แต่มากกว่านั้นเราจะมีมินิโชว์ด้วย
เออ
exclusive สุดๆเลยอ่ะแบบ ถ้าไม่ได้ซื้อบัตรอาจจะไม่ได้ดูนะ
อืม
โอเคก็ ไว้ใครว่างก็มาเจอกันได้นะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่พูดกันไปแหละอยากให้ทุกคนมาเจอนะครับแต่วันนี้วันวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกคนมีความรักอันสดใสร่มรื่นนะครับใครอยู่กับคนรักก็ขอให้เป็นวันที่ดีขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ สองทุ่มครึ่ง
ครับผมใช่
อย่าลืมมาดูเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวกันด้วยนะ
ยังไงเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว EP นี้ ครับผม
มีใครอยากจะอวยพรอะไรวันวาเลนไทน์ไหม
ก็ ยังไงก็เพื่อนนาย EP 10 คืนนี้นะครับผมก็สามารถให้ความสุขทุกคนได้นะครับถึงแม้ว่าคนที่ทั้งมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตามแต่ผมรู้สึกมั่นใจว่าใครที่ได้ดู EP 10 คืนนี้นะครับผมจะมีความสุขแน่นอนส่งกับ วันวาเลนไทน์เลยครับยังไงก็ฝากเลยนะครับผม #NeverLetMeGoSeries EP 10 นะครับ
ใช่ใช่
<laughs>
ก็
พี่ชิมอนมีอะไรอยากพูดอีกไหม
ขออวยพรให้คนที่มีคู่นะฮะขอให้เป็น คู่ที่มีความรักที่ดีต่อกันนะครับดูแลซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดอย่าลืมดูพวกเรานะครับเป็นนายแค่หนึ่งเดียวฮะ
ครับผมสำหรับ ผมนะฮะใครที่ในวาเลนไทน์นี้ใครที่มีคู่หรือไม่มีคู่ใครมีคู่นะครับขอให้รักกับคู่นานๆขอให้เข้าใจกับคู่นานๆนะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่ยัง ไม่มีใครนะครับก็มาดูพวกเราได้นะครับผมคืนนี้นะครับ สองทุ่มครึ่ง มาเจอกันได้นะฮะ
ครับ
ครับผมก็ อย่างนั้นแหละครับใครที่ว่างใครที่รู้สึกว่าอยากจะมีความสุขกับพวกเรา4คนก็มาเจอกันคืนนี้เวลา
ครับ
สองทุ่มครึ่ง นะครับ
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคืนนี้นะฮะผมมาเล่นแท็กกันนะครับ
วันนี้เรา4 คนไปก่อนนะบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายครับ
เราไปสู่เทรนด์โลกอันดับหนึ่งกันดีกว่าคืนนี้
ที่วาเลนไทน์ดีไงครับบ๊ายบาย
แม่